เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
สองคันที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนี้นะครับ เป็นตัวพี่กับตัวน้องนะครับรถน่าใช้มากๆทั้งสองคันเลยนะครับซื้อง่ายขายคล่องราคาไม่ค่อยตกศูนย์บริการเยอะอะไรมหาศาลนะครับรุ่นพี่ก่อนเลยฮะพี่ต้องนำก่อนโตโยต้าอินโนวานะครับ ปี 2013 นะครับเลขไมล์ 230,000 กิโลถ้าเปรียบเทียบตามปีถือว่าไม่เยอะนะฮะวิ่งตามเกณฑ์เผลอๆวิ่งน้อยนะครับวิ่งวันละ 54 กิโลเองนะครับนะปีหนึ่งวิ่งประมาณ 19,000 โลนะครับง่ายๆนะครับวันนี้ทำราคาไม่เกิน 300,000 มาให้นะครับพี่ชลิตบอกเลยว่าเอาไปเลยเอาไปเลยนะฮะเอาไปใช้เลยครับ 295,000 บาท 295,000 บาทได้เจ้าโตโยต้าอินโนวาสีขาวนวลสวยๆคันนี้ไปใช้รอบคันเลยนะครับ คันนี้เป็น 2.0V นะครับตัวท็อปเลยนะครับตัวท็อปเลยนะครับเครื่อง 2,000 นะฮะเครื่องที่จริงก็เครื่องยนต์ตัวเดียวกับพวกFortuner หรือ Camry นะครับตัวนี้เป็นตัว Innova นะครับรถครอบครัว 7 ที่นั่งตัวท็อปสุดนะครับ สวยมากๆชืบ โอ้โห เห็นไหมฮะส่องข้างในก่อนเลยฮะดูครับที่นั่งนะครับมีทั้งหมด 3 ตอนนะครับแต่ตอนหลังนะครับแขวนไว้เรียบร้อยนะครับขนของได้อย่างสบายใจเลยนะฮะกับเจ้า Toyota Innova 2.0V ราคา 295,000 บาทนะครับป้ายแดงเกือบ1.2 ล้านนะครับคันนี้มันตัวท็อปนะครับแอร์ครบทั้ง 3 ตอนนะครับเย็นทะลุมาข้างหลังเลยทีเดียวนะฮะพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะฮะเพราะว่าไม่มีใครนั่งครับก็ไม่รู้จะแกะทำไมนะฮะ รถคันนี้สวยมากๆนะครับเลขไมล์แค่ 230,000 กิโลเองนะครับปี 2013 นะครับ คันนี้ซื้อสดก็ไม่เสียแวตด้วยซองไว้แล้วฮะน็อตเนิร์ดไม่เคยขยับนะครับซอกเดิมนะฮะซอก สันหลังซ้ายขวาเดิมๆนะครับรอยพับรอยหยักโอ้มี GPS นำทางด้วยนะฮะ Navigator โอ้โห ครบเลยนะฮะเลขไมล์ 230,000 กว่าโลนะครับมี multifunction ที่พวงมาลัยเป็นแอร์ออโต้นะครับรถสวยมากครับพลาสติกยังไม่แกะภายในสวยมากนะครับใครเห็นคันนี้ก็หลงไหลแน่นอนนี่คือ Innova 7 ที่นั่งนะครับที่ใครๆหลายคนอยากได้นะครับมาทีไรหมดทุกทีนะครับทุกทีจะขาย 300,000 กว่านะครับวันนี้เอาเร็วตัวท็อปด้วยนะครับ 2.0V 295,000 บาทเท่านั้นนะครับ 295,000 บาทเท่านั้นรถสวยฝุดๆเลยหูภายในนี่กริบเลยนะครับเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับไม่มีขาดปีแตกรายงานใดๆทั้งสิ้นนะครับ รถที่นี่บอกเลยว่าคัดสรรมาให้กับลูกค้าทุกๆท่านได้เลือกชมนะฮะ เย็นจังเลยนะฮะเย็นเจี๊ยบเลยนะฮะทุกแพลตฟอร์มส่องไปเลยนะฮะผมตากแอร์แป๊บนะ <laughs> โอ้นี่ดูฮะพลาสติกนะครับก็ไม่เข้าใจว่าไม่แกะนี่บอกเลยฮะนี่ตรงนี้นะฮะ ถ้าเป็นท่านสุภาพสตรีนะครับ บอกเลยว่าตรงนี้ไปเรียบร้อยหมดนะครับเขาต้องเปิดแต่งนงแต่งหน้านี่ไม่เคยแกะเลยนะครับ ไฟเฟยทุกอย่างติดครบหมดนะครับโอ้โหที่เก็บแว่นเนี่ยพลาสติกไม่ได้แกะเลยนะครับ แสดงว่าลูกค้าใช้ค่อนข้างที่จะถนอมมากๆนะครับรถสวยจริงๆนะฮะแอร์เย็นนะเย็นเจี๊ยบเลยนะครับคันนี้บอกเลยว่าปี 2013 เลขไมล์ 230,000 กิโลนะฮะราคาพิเศษนะครับจาก 325,000 บาทพี่ชลิตตอนแรกจะขายราคานั้นนะครับเราไม่ขายนะครับเราต้องการเร็วนะครับเอาไปเลยครับ 295,000 บาท 295,000 บาทนะครับรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์นะครับ1ปี 10,000 กิโลเลยนะครับ โอ้เย็นเจี๊ยบเลยเย็นเจี๊ยบเย็นๆกันไหมครับ ของดีเกรดเอรถคุณภาพต้องโชว์รูมรถบ้านคุณชวลิตนะฮะ สดชื่น อากาศร้อนนะฮะ ก็ใจเย็นๆกันหน่อยนะครับอากาศร้อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยว จะร้อนเอานะฮะเดี๋ยวผมขอดับเครื่องสักครู่นะฮะมาส่องไปเลยฮะนี่คือห้องเครื่องของ Toyota Innova นะครับเป็นเครื่อง 2.0V ตัวท็อปสุดนะครับส่องไปเลยฮะฝากระโปรงเดิมๆน็อตเดิมๆคานเดิมๆแห้งๆนะครับน็อตไม่เคยโดนปูยี่ปูยำใดๆมาทั้งสิ้นนะครับไม่เคยโดนข่มขืนมา <laughs> เดิมๆสนิทนะครับไม่เคยแกะแงะแคะนะครับฝากระโปรงสติกเกอร์อยู่ครบหมดนะครับเพราะที่นี่เรารับประกันเลยครับว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเป็นสีกอไม้เย้าแมวไฟไหม้น้ำท่วมสวมซากสวมทะเบียนนะครับโอนได้ที่ขนส่งได้เลยนะครับร้านเปอร์เซลนะครับ รถสวยๆมาอีกแล้วนะครับถ้าสนใจนะครับจะซื้อสดจากไฟแนนซ์ติดต่อกับเซลเจนจัดให้ได้เลยนะครับที่เบอร์โทร 0957379594 ย้ำ 0957379594 โทรมาปรึกษาน้องเจนได้เลยนะครับใครมาก่อนได้ก่อนนะครับราคาแค่ 295,000 บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 กว่าบาทเองนะฮะ 5,000 กว่าบาทนะครับเหมือนผ่อนมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะฮะได้เจ้าโตต้าอินโนวาไปใช้งานรถ7ที่นั่งนะครับตอนนี้เข้าสู่ วันหยุด long weekend นะครับใครสนใจหอบหิ้วเงินสดมาสู่ขอเอาไปเที่ยวกันได้เลยเพราะรถใหม่มากขับดีโคตรๆนะครับเครื่องเบนซินอวดโฉมเรียบร้อยหมดแล้วนะครับน้องเล็กก็อยากจะอวดโฉมบ้างเช่นกันนะครับมาต่อน้องเล็กนะครับน้องเล็กกับเจ้าโตต้า Sienta นะครับ 1.5G นะครับเป็นตัวรองท็อปนะครับ 1.5G เป็นประตูไฟฟ้า1ข้างนะครับคันนี้มีลูกเล่นด้วยคันนี้มีลูกเล่นด้วยนะครับ เป็นปี 2020 เลยนะครับปี 2020 เลยนะครับเลขไมล์อย่าตกใจนะครับเลขไมล์แค่ 69,000 กิโลเท่านั้นเอง 69,000 กิโลวิ่ง 30 กว่าโลเองนะครับคันนี้นะครับป้ายแดงเกือบ 800,000 นะครับ 700,000 กว่าวันนี้พี่ชลิตทำราคาหั่นมาเกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะจากราคา 468,000 บาทพี่ชลิตไม่ขายนะครับไม่ขายขายแค่ 438,000 บาท เอาละรอบคันเลยนะครับ กับเจ้า Toyota Sienta นะครับ 1.5G นะครับ ปี 2020 นะครับ เลขไมล์ 69,000 กิโล ราคาพิเศษนะครับ 438,000 บาท 438,000 บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ ซื้อสดไม่เสีย VAT 7%ใดทั้งสิ้น ส่องไปก่อนส่องภายในไปก่อนครับ เดี๋ยวเราจะมีลูกเล่นให้ดูนะครับส่องมาเลยฮะ ไม่เล็กนะครับ กว้างอยู่นะครับ ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะครับเหมาะกับครอบครัว กลางๆนะครับส่องมาเลยฮะน็อตเดิมๆ ขาวนวลจั๊วไม่โดน ปูยีปูยำมานะครับ ซอกเซอร์แอร์สันหลังซ้ายขวาเดิมหมดนะครับ รอยซีลกาวเม็ดอาร์ตนะครับเดี๋ยวชมนะฮะเนี่ยลูกเล่นของเขานะครับเจ้าโตต้า Sienta จะมีลูกเล่นตรงนี้นะครับ ตอนสุดท้ายหายไปแล้ว ตอนสุดท้ายไปหายไปแล้วฝับนะครับ อึ๊บนี่นะฮะหายไปแล้วนะครับ ก็สามารถ ขนของนะฮะได้เลยหรือมีพวกเกี่ยวกับไม้กอล์ฟยาวๆ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถเอานี้ขึ้นมาได้นะครับ นี่ฮะ ดูเลยครับนี่คืออเนกประสงค์โดยแท้ อเนกประสงค์โดยแท้นะครับ กับเจ้าโตต้า Sienta เป็นรถอเนกประสงค์ที่หลายๆ คนชอบนะฮะ สดชื่นอ่ะส่องไปเลยฮะ เลขไมล์69,653 กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้เป็น มีจอนะครับ เข้าเกียร์ถอยหลังก็จะมีภาพส่องนะครับ แล้วปุ่มแป้นต่างๆอักขระตรงกลางนะครับ ชัดเจนครับ ไม่มีลอกถลอกปอกเปิดแรงสิ้นนะครับ เพราะไมล์มันน้อยมาก แล้วมันก็ปี 20 ด้วยนะครับ ปีสูงนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ล้นหลามเลยนะครับ ถ้าใครเครดิตดีนะครับ อยากจะจัดเต็มเพื่อเอาเงินเหลือก็ยังได้นะฮะ อยากจะจัดเต็มเพื่อเอาเงินเหลือยังได้เลยนะครับ เพราะว่าคันนี้มันคือโตต้า แบรนด์หลักแบรนด์ใหญ่ยอดจัดเยอะมหาศาล นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยฮะ เครดิตดีนี่ล้นๆเลยฮะ ล้นๆเลยนะฮะ นี่ป๊าบเขาให้นะฮะ มีแอร์มีตอนหลังให้นะครับ ปรับระดับได้เลยนะครับ แอร์เย็นมากนะครับ กว้างนะครับ ไม่ใช่เล็กๆนะฮะกว้างนะครับ เพราะว่าห้องโดยสารที่มันเป็นปล่องๆที่มันไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยเขา เอาพื้นที่ใช้สอยนะครับ ยัดเต็มมาเลยนะครับ มันก็เลยทำให้แบบกว้างแล้วก็ลึกนะครับ ผมสูง 175นี่ผมไปนั่งยังเหลือๆเลยนะครับ 180 นี่สบายๆเลยนะครับ รถสวยจริงๆครับ รถสวยนะฮะ การรับประกันก็ต้องมีนะครับ อันดับแรกรับประกันเรื่องโครงสร้างก่อนเลยนะครับว่า ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเป็นสีก็ไม้ย้อมไม้ไฟไหม้น้ำท่วมสวมซากสวมทะเบียนตัดหน้าตัดหลังผ่ากลางใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอนได้ที่ขนส่งได้เลยนะครับ รถสวยมากนะครับ รถสวยมาก ใครอยากได้ทักมาเลยจ้าเจนจัดให้รออยู่นะครับ 0957379557 594มาดูกัน ห้องเครื่องนะครับ เดิมสนิท VVTi ของโตต้านะครับน็อตเนิร์ดนะฮะไม่มีตะบันแกะแงะแคะใดทั้งสิ้นนะครับ เดิมๆนวลๆขาวๆเลยนะครับรอยซีลกาวทั้งซ้ายทั้งขวานะครับสติกเกอร์ QC อยู่มันทุกมุมนะครับ อยู่ครบทุกอย่างนะครับตะหงตะเข็บเดิมนะครับ คานเคิร์นนะครับ แห้งๆนะครับ ซุ้มหัวโช้คซ้ายขวา แก้มซ้ายแก้มขวา เดิมหมดนะฮะของดีเกรด A ต้องโชว์รูมรถบ้านคุณชวลิตนะครับ นี่คือเจ้าโตต้า SIENTA นะครับ 1.5G นะครับ ปี 2020 นะครับ เลขไมล์69,000 กิโล 69,000 กิโลนะครับ คันนี้นะครับบอกเลยว่าจัดไฟแนนซ์นะครับ ได้ถึง 7 ปีเลยนะครับ 7 ปีนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ 6 ปีผ่อนอยู่ประมาณ 7,900 นะครับ 5 ปีผ่อนอยู่ประมาณ 8,900 นะครับ 4 ปีผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 เศษๆเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าด้วยนะครับ เลขไมล์69,000 กิโลแถม เรารับประกันนะครับ เครื่องเกียร์ให้ 1 ปี 30,000 โลเลยนะครับ กับเจ้าโตต้า SIENTA ปี 2020 บอกเลยว่ายอดจัดล้นหลามนะฮะบางคนอยากได้ใช้ตังค์จัดล้นยังได้นะถ้าคุณมีเครดิตนะครับ ที่นี่เราจะออกใบคันนี้นะครับ ให้ทุกๆคันนะครับ ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเป็นสีกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมสมซากสวนทะเบียนตัดหน้าตัดหลังผ่ากลางในสิ้นนะครับโอนได้ที่ขนส่งได้เลยครับ1,000,000%นะครับโอเคครับ ฝากด้วยครับ 2 คันนี้ครับโตต้า SIENTA 1.5G ปี 2020 นะครับ เลขไมล์69,000 โล 438,000 บาท 438,000 บาทโตต้า INNOVA นะครับ 2.0V ปี 2013 นะครับ เลขไมล์230,000 กิโลนะครับ ปี 2013 นะครับ ราคา 295,000 บาทนะครับ รักใครชอบใคร รักพี่ซื้อพี่ รักน้องซื้อน้องนะครับ จัดไปเลยครับ เจนจัดให้วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ